สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิชัยจลอครับ อยู่บ้านแม่แจ่มนะครับ จังหวัดลำปาง
มาเรียนพระคัมภีร์1อาทิตย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ได้รับการสร้างข้างใน
ในอดีตเคยติดบุหรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ในอดีตเคยติดบุหรี่แล้วก็ เหล้าด้วยครับ
ช่วงที่มาเรียน1อาทิตย์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับยังมีความอยากอยู่ไหมครับ
ตอนที่มาเรียนอยู่นี่ก็อาการของบุหรี่กับเหล้านี่คือไม่มีแล้วครับไม่
คือ หายไปเลย
ใช่ครับ
คือก่อนหน้านั้นก็คือสูบบุหรี่กินเหล้าตลอด
ใช่ครับ
แต่พอมาเรียนปุ๊บอาการสูบบุหรี่หายไปเลย
ใช่ครับตอนนี้หายไปเลยครับ
ก็คือปกติเราบอกว่าตื่นเช้ามาคือต้องสูบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ปกติอยู่บ้านตื่นเช้ามาก็สูบ ก่อนกินข้าวก็ประมาณหนึ่งมวนสองมวนแบบนี้ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะสูบบุหรี่อีกเลยใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้ไม่มีความรู้สึกที่จะสูบอีกแล้วครับ
และภายในใจรู้สึกมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าไหมครับ
ครับ มีความชื่นชมยินดี มีสันติสุขในพระเจ้ามากขึ้นครับ
ได้มาเรียนที่นี่เนี่ยความเข้าใจเรื่องของพระเจ้าเนี่ยเข้าใจมากขึ้นไหมครับ
เข้าใจมากขึ้นเลยครับ เยอะมากเลย
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่น้องบ้างครับที่กำลังฟังอยู่
ก็อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ครับ คือ การเรียนพระคัมภีร์มันสำคัญกับชีวิตของเราครับ อยากให้พี่น้องลองเปิดใจมา หาพระเจ้าครับ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลง เราได้ครับพระเจ้าสามารถช่วยเราได้ครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ เรียนพระคัมภีร์1อาทิตย์เปลี่ยนชีวิตได้